สวัสดีค่ะทุกคนพี่มดช่อง mod mom wow นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาอธิบายขั้นตอนการขอกรีนการ์ดให้กับครอบครัวในส่วนของ NVC process ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ สอง ต่อจากขั้นตอนแรกซึ่งเป็นขั้นตอน USCIS คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ พี่มดอยากจะแนะนำให้คุณย้อนกลับไปดูคลิปนี้คลิปแรกก่อนนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจน จากนั้นค่อยกลับมาดูคลิปนี้ค่ะ เมื่อ USCIS อนุมัติแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามศูนย์ ให้คุณเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่งเคสของคุณไปยัง NVC ที่เรียกว่า National Visa Center นั่นเองนะคะ NVC process นั้นขั้นแรกหลังจากที่เขาได้รับเรื่องจากทาง USCIS เขาก็จะไปสร้าง case file ของคุณเป็นโปรไฟล์ของคุณ พอเขาสร้างโปรไฟล์ของคุณเรียบร้อยแล้วในระบบเนี่ยนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลหรือเป็นจดหมาย Welcome Letter ไปให้กับสปอนเซอร์ของคุณนะคะแล้วใน Welcome Letter นั้นมันก็จะมี case number ของคุณที่ขึ้นต้นด้วย บี เอ็น เค บี เอ็น เค จะย่อเป็นชื่อย่อมาจากสถานทูตอเมริกาในประเทศไทยนะคะ แล้วในจดหมาย Welcome Letter เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลสำคัญที่คุณจะใช้ในการล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตที่เรียกว่าเป็น ซี อี เอ ซี เนี่ยนะคะ โดยที่ล็อกอินตัวนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการ manage เคสของคุณ สแกนเอกสาร อัปโหลดไฟล์ รวมไปถึงเช็คสถานะเคสของคุณนั่นเองจ้ะ ขั้นตอนที่ สอง คือการจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับ NVC นะคะ NVC fee เนี่ยมันจะมี สอง ตัวด้วยกันนะคะ อย่างแรกเนี่ยมันจะเป็นค่าค่า fee ของ Affidavit of Support หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ค่า fee ที่สองเนี่ยจะเป็น Immigrant Visa Application Process นะคะ ซึ่งจะค่า fee เนี่ยสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ โดยที่ทาง NVC เนี่ยเขาก็จะแจ้งให้กับสปอนเซอร์ของคุณนะคะ จ่ายค่า fee เนี้ยทีละตัวนะคะ มันจะจ่ายได้อย่างละอย่างละ fee fee ละครั้งนะคะ พอสปอนเซอร์ของคุณจ่ายค่า fee สอง อันนี้ ครบเรียบร้อยแล้วก็จะต้องรออย่างน้อย หนึ่ง อาทิตย์ ให้ NVC เขา process เงินน่ะพอเขา process เรียบร้อยแล้ว รับเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาถึงจะติดต่อสปอนเซอร์ของคุณให้ ทำในขั้นตอนต่อไปอะจ้ะ ต่อมาขั้นตอนที่ สาม สปอนเซอร์จะต้องกรอกแบบฟอร์ม ไอ แปดหกสี่ หรือที่เรียกว่า Affidavit of Support นะคะ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่แสดงรายได้รายรับของตัวสปอนเซอร์นะคะ โดยที่รายได้ของสปอนเซอร์จะต้องผ่านเกณฑ์ที่ USCIS เขากำหนดไว้นะ พี่มดเคยอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้วนะคะ ทุกคนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารายได้ของสปอนเซอร์คุณเนี่ยมีไม่มากพอคุณสามารถที่จะหา Joint Sponsor ได้นะคะ ซึ่ง รายได้ของสปอนเซอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะกำหนดเอาไว้ต่ำสุดประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เหรียญต่อปีนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำสำหรับสมาชิกครอบครัว สอง คนนะคะ ถ้าเกิดว่าสมาชิกครอบครัวเนี่ย สาม คน สี่ คนเนี่ย รายได้ของสปอนเซอร์มันจะต้องสูงตามไปด้วยนะคะ ถึงจะผ่านเกณฑ์ค่ะ ขั้นที่ สี่ Financial Documents สปอนเซอร์จะต้องรวบรวมเอกสารหลักฐานทางการเงินนะคะยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่ทาง เอ็น วี ซี เขาต้องการก็คือเป็น ไอ อาร์ เอส Tax Transcript นะคะ ซึ่งมันจะเป็นการสรุปข้อมูลสำคัญสั้นง่ายได้ใจความนะคะ โดยที่คุณสามารถที่จะไปขอ ไอ อาร์ เอส Tax Transcript ได้จากเว็บไซต์ของ ไอ อาร์ เอส นั่นแหละจ้ะ หรือคุณอาจจะใช้ tax return ที่คุณยื่นไปการยื่นภาษีปีล่าสุดนะคะ แล้วก็คุณจะต้องยื่นแบบฟอร์ม ดับเบิลยู ทู ไปด้วยนะคะ ประกอบกัน แล้วคุณก็จะต้องมีจดหมายรับรองการทำงานจากบริษัท ซึ่งก็ต้องจะต้องระบุว่าใครเป็นนายจ้างของคุณ คุณเริ่มทำงานเท่าไหร่ ทำงานได้กี่ปีแล้ว รายได้ของคุณเท่าไหร่นะคะ ทำงานตำแหน่งอะไรนะ จดหมายรับรองงานก็จะประมาณนี้นะคะ และในส่วนของถ้าเกิดว่าคุณตกงานอยู่เรียกว่าเป็น unemployment หรือว่าคุณอาจจะ retire แล้วเกษียณแล้วคุณไม่ได้มีงานประจำใช่ไหมคะ คุณก็จะต้องมีเอกเอกสารหลักฐานทางด้านการเงินมาโชว์ว่าคุณมีรายได้จากทางไหนบ้างช่องทางไหนบ้าง ถ้าคุณเกษียณแล้วคุณอาจจะเรียกว่ากินเงินโซเชียลอยู่เป็น Social Security Income คุณก็จะต้องมี Bank Statement ไปโชว์ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมี Investment หรือคุณมีเงินเก็บเรียกว่าพวก โฟร์ โอ วัน เค ต่างๆอะไรเงี้ย คุณก็ต้องโชว์ไปด้วยว่าคุณมีรายได้มากพอที่จะเป็นสปอนเซอร์ขอกรีนการ์ดให้กับครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณอาจจะใช้ bank statement หรือคุณอาจจะใช้ asset ต่างๆนะคะ พวกแบบหุ้นกองทุนอะไรแบบนี้เอาไปรวมได้ด้วยเช่นเดียวกันจ้ะ ขั้นตอนที่ ห้า ผู้สมัครขอวีซ่าหรือกรีนการ์ดจะต้องกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ ออนไลน์นะคะ คุณสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตหรือ เอ็น วี ซี นี่แหละจ้ะเพื่อที่จะไปกรอกข้อมูลส่วนตัว มันเป็นการกรอกข้อมูลลงทะเบียนเพื่อขอวีซ่าถาวรหรือขอกรีนการ์ดนั่นเองนะคะ พอคุณกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะต้อง print หน้ายืนยันเอามาเก็บไว้เพื่อที่จะนำไปใช้ในวันสัมภาษณ์ต่อไปจ้ะ แล้วในการกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ เนี่ยมันก็ไม่ยากนะ มันจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่มดเคยอธิบายวิธีการกรอกแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ เอาไว้ แต่พี่มดทำเอาไว้ให้สำหรับ กลุ่มของ Green Card Lottery ซึ่งจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ เพราะมันเป็นแบบฟอร์มเดียวกันนั่นแหละจ้ะ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะทุกคน ขั้นตอนที่ หก นะคะ ผู้สมัครขอกรีนการ์ดจะต้องเตรียม civil documents ก็คืออเป็นพาสปอร์ต ใบเกิด ใบทะเบียนสมรส ใบทะเบียนหย่าถ้ามี ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี แล้วก็ใบตำรวจหรือใบรับรองความประพฤตินะคะ ถ้าใครที่เคยมีคดีความคุณก็จะต้องมีใบคดีคำพิพากษาสิ้นสุดนะคะ ส่วนคุณผู้ชายคุณก็จะต้องมีใบผ่านการเกณฑ์ทหารพวกใบสอดอต่างๆนั่นเองจ้ะ ใครที่มีผู้ติดตามไปด้วย คุณอาจจะมีมีลูกผู้ติดตามเนี่ยลูกคุณก็ต้อง เตรียมเอกสารเหล่านี้ด้วยเช่นกันจ้ะ ขั้นที่ เจ็ด คือการสแกนเอกสารทุกสิ่งทุกอย่าง การสแกนเอกสารนี้ก็จะมีเอกสารของตัวสปอนเซอร์ ซึ่งเป็นแบบฟอร์ม ไอ แปดหกสี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีพวกเอกสารหลักฐานทางการเงินพวกภาษี แล้วก็พวก bank statement แล้วในส่วนของตัวคุณที่เป็นผู้สมัครขอกรีนการ์ดนั้น คุณก็จะต้องสแกนเอกสารที่พี่มดพูดไปในข้อ หก เมื่อกี้ทั้งหมดนะจ๊ะ ข้อกำหนดในการสแกนเอกสารส่งให้กับทาง NVC นะคะ อย่างแรกคือขนาดไฟล์จะต้องไม่เกิน สี่ เมกะไบต์ รูปแบบไฟล์จะเป็น พี ดี เอฟ หรือ JPEG นะคะ เราต้องสแกนภาพสี รูปถ่ายจะต้องคมชัด ตัวอักษรต้องอ่านออกชัดเจน และสแกนเอกสารเต็มหน้าไม่ขาดไม่ตัดตอนนะคะ สแกนเอกสารให้ตรงๆนะคะ อย่าเอียงหรืออย่ากลับหัวกลับหางเจ้าหน้าที่เขาจะได้ไม่ต้อง rotate ไฟล์นะคะ และอย่าใส่รหัสล็อกไฟล์เด็ดขาดเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะไม่ชอบนะคะ แล้วก็ให้ตั้งชื่อไฟล์เป็นภาษาอังกฤษตามเอกสาร เช่นใบเกิดหรือพาสปอร์ตก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ และสแกนเอกสารด้านหน้าด้านหลังเซฟเอาไว้ในไฟล์เดียวกัน รวมไปถึงสแกนเอกสารไทยตัวจริง คู่กับตัวแปลภาษาอังกฤษเซฟไว้ในไฟล์เดียวกันด้วยค่ะ และไฟล์ที่ใหญ่เกิน สี่ เมกะไบต์เนี่ยคุณต้องย่อขนาดลงนะคะ และควรจะเช็คคุณภาพไฟล์ให้อ่านออกชัดเจนก่อนที่จะส่งให้กับทาง NVC ด้วยค่ะ ขั้นที่ แปด submit documents นะคะ คุณจะต้องอัปโหลดเอกสารที่คุณสแกนมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ เป็นเอกสารของสปอนเซอร์ แล้วก็เอกสารของคุณผู้ขอวีซ่าที่พี่มดพูดไปในเมื่อกี้นะคะ ข้อ สาม สี่ ห้า หก นั่นแหละจ้ะ เสร็จแล้วคุณจะต้องอัปโหลดเอกสารที่คุณสแกนไว้ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตก็คือไอ้ ซี อี เอ ซี เนี่ยนะคะ โดยที่คุณจะต้องสแกนเอกสารให้ครบทุกอย่างครบทุกรายการที่ NVC เขาแจ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยดาวน์โหลดเอกสารไปไม่ครบไม่หมด คุณจะกดปุ่ม submit document ไม่ได้นะ คุณจะต้องไปตรวจสอบดีๆ แล้วก็ห้ามส่งเอกสารตัวจริงไปหรือไม่ต้องเมลเอกสารไปที่ NVC นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำออนไลน์ในระบบหมดเลยนะจ๊ะ พอคุณอัปโหลดเอกสาร Submit Document ไปหมดเรียบร้อยแล้ว NVC เขาก็จะตรวจสอบเอกสารของคุณ ซึ่งก็ใช้เวลาแบบหลายวันเหมือนกันนะจ๊ะ พอเขาตรวจสอบเอกสารของคุณเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่งอีเมลแจ้งให้คุณทราบนะคะ โดยอีเมลที่แจ้งเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณส่งเอกสารครบถ้วนถูกต้องเป็นที่พอใจเขา คุณก็จะได้รับอีเมลแจ้งว่า documentary complete อ่าเอกสารของคุณครบถ้วนเรียบร้อยถูกต้องดีจ้ะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณส่งเอกสารหลักฐาน ขาดหรือเอกสารคุณไม่ดีไม่ครบเขาอ่านไม่ออกดูไม่ได้ภาพไม่ชัดแบบนี้นะคะ เขาก็จะส่งอีเมลแจ้งว่าเป็น correction required คุณจะต้องส่งเอกสารหลักฐานตัวที่เขาระบุไว้ส่งเข้าไปใหม่ให้เขานะจ๊ะ ขั้นตอนที่ เก้า NVC เขาจะ schedule interview ให้กับคุณนะคะ NVC เนี่ยเขาก็จะประสานงานไปยังสถานทูตอเมริกาในไทยหรือในต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดว่าทางสถานทูตเขามีคิวเขามีคิวเปิดให้กับวีซ่าครอบครัวใช่ไหมคะ ทาง NVC เขาก็จะส่งอีเมลแจ้งให้กับสปอนเซอร์ของคุณทราบ แล้วคุณก็จะได้รับอีเมลด้วยเช่นเดียวกันว่า คุณได้ได้วันนัดสัมภาษณ์วันนี้เวลานี้ โดยที่ NVC เขาก็จะแจ้งคุณล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง เดือนหรือว่า หก สัปดาห์ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้มีเวลาเตรียมตัวก่อนที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์จริงๆอะนะคะ ซึ่งผู้ขอวีซ่าที่อยู่ในกลุ่มของ immediate relative เนี่ย ในส่วนของ NVC process เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะคะ กว่าที่คุณจะได้รับคิวนัดสัมภาษณ์นะคะ ซึ่ง เรียกว่ามันก็จะเร็วกว่า เพราะว่าคุณไม่มีคิวไม่ต้องรอโควต้าไง แต่ว่าส่วนของอผู้ขอวีซ่าที่อยู่ในกลุ่มของ Family Preference เนี่ย คุณมีคิวมีโควต้าที่ต้องรอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องรอให้วีซ่า bulletin ของคุณมันขึ้น current เรียกว่าคุณจะต้องไปเช็ค priority date ในไอเรียกว่าในแบบฟอร์ม เอ็น โอ เอ สอง ของคุณนั่นแหละค่ะว่า priority date ของคุณมันจะมาถึงเมื่อไหร่นะ แล้วระหว่างนี้เนี่ย NVC เขาก็จะไม่ได้ไม่ติดต่อคุณนะคะ จนกว่าจนกว่าเคสของมันจะถึงคิวของคุณนะพอใกล้ๆคิวของคุณปุ๊บใช่ไหมคะ NVC เขาก็จะติดต่อคุณไปล่วงหน้า เขาก็จะติดต่ออให้คุณ แจ้งวันเวลานัดสัมภาษณ์ให้คุณแล้วเขาจะบอกคุณล่วงหน้าให้คุณเตรียมตัวเข้ารับการสัมภาษณ์นั่นเองจ้ะสำหรับพี่น้องที่ยังดูวีซ่า bulletin ไม่เป็นเนี่ยพี่มดเคยทำคลิป how to สอนดูวีซ่า bulletin เอาไว้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะคะ พี่มดอธิบายไว้อย่างละเอียดมากๆนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่ม immediate relative นั้น คุณไม่ต้องไปดูคิววีซ่า bulletin เพราะว่าของคุณไม่มีคิวไม่ต้องคุณไม่ต้องต่อคิว คุณไม่มีโควต้าจำกัดนะจ๊ะ เอาละค่ะ พี่มดหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการ ทำเรียกว่าทำเคสตัวเองในขั้นตอนของ NVC แล้วนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ว่างๆ พี่มดจะมาตอบให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ แล้วก็ใครจะกดแชร์ไปให้เพื่อนพี่น้องก็ได้เช่นกัน แต่อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งในคลิปหน้าเนี่ยพี่มดจะมาอธิบายขั้นตอนที่ สาม ซึ่งเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการสัมภาษณ์วีซ่าครอบครัวนะคะทุกคน รอติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย